เข้าสู่ช่องหวังดีเสมอ Channel ช่องที่จะมาช่วยจุดประกายให้ชีวิตคุณก้าวไปข้างหน้าสำหรับ ห้า นาทีรู้เรื่อง อี พี นี้ เราจะพูดถึงหนังสือที่ทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งในยุคนี้ นั่นคือ Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา ของดรแคโรล เอส ดเวก นักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หนังสือเล่มนี้บอกเราว่า ความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิต ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์หรือโชคชะตา แต่ขึ้นอยู่กับวิธีคิดหรือ mindset ของเราต่างหาก ดรเดเวกได้แบ่งวิธีคิดของมนุษย์ออกเป็น สอง ประเภทหลัก ซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตของเราอย่างสิ้นเชิง ตลอด ห้า นาทีนี้ เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างของ สอง mindset นี้ และบอกวิธีที่คุณจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นคนที่มีวิธีคิดแบบเติบโตให้ได้ครับ มาดูวิธีคิดแบบแรกกันก่อน นั่นคือ Fixed Mindset หรือกรอบคิดแบบปิดตาย เชื่อในสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง คนที่มี mindset แบบนี้เชื่อว่าความฉลาด ทักษะ และความสามารถเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หลีกเลี่ยงความท้าทาย พวกเขาจะกลัวการทำผิดพลาดอย่างมาก เพราะความผิดพลาดเท่ากับการตอกย้ำความไม่เก่ง จึงเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย หรือ comfort zone และหลีกเลี่ยงความท้าทายใหม่ ๆ มองข้ามความพยายาม ถ้าต้องพยายามอย่างหนัก แปลว่าเราไม่มีพรสวรรค์ ดังนั้นการพยายามจึงเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ปฏิกิริยาต่อการวิจารณ์ พวกเขาจะมักรู้สึกถูกโจมตีเมื่อได้รับการวิจารณ์ทำให้ปิดใจ และไม่เปิดรับการเรียนรู้หรือการแก้ไข ลองสำรวจได้เองดูนะครับว่าคุณเคยคิดแบบนี้ไหม เพราะความคิดแบบนี้เองที่มักจะรั้งเราไว้ ไม่ให้เราได้ลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ในทางตรงกันข้าม เรามาดูวิธีคิดที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง นั่นคือ growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโต เชื่อในศักยภาพไร้ขีดจำกัด คนที่มี mindset นี้เชื่อว่าความสามารถ ทักษะ และความฉลาดสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้เสมอ ผ่านความพยายาม การเรียนรู้และประสบการณ์ โอบรับความท้าทาย พวกเขามองความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโต และมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่มีค่า ไม่ใช่จุดอ่อน ให้ค่ากับความพยายาม ความพยายามคือเส้นทางสู่ความเป็นเลิศ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น ผู้ที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ศิลปิน หรือนักธุรกิจ ล้วนแล้วแต่มี growth mindset ที่ผลักดันให้พวกเขาล้มแล้วลุก เรียนรู้และก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเองอยู่เสมอครับ บทสรุปและการลงมือทำ การปรับเปลี่ยน mindset หัวใจของหนังสือเล่มนี้ คือการที่เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยน mindset ของเราได้ตลอดเวลา ขั้นตอนง่ายๆ ในการเปลี่ยนสู่ growth mindset หนึ่ง. รับรู้และตั้งชื่อให้ Fixed Mindset เมื่อมีเสียงในหัวบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก ให้เราตั้งชื่อให้ความคิดนั้น แล้วบอกมันว่าขอบคุณที่เตือน แต่ฉันจะลองพยายามดู สอง. เปลี่ยนคำพูด จากการชมที่ผลลัพธ์ เช่น ลูกเก่งมากที่ทำคะแนนได้ดี เป็นการชมที่ความพยายาม เช่น แม่ภูมิใจในความพยายามอ่านหนังสืออย่างหนักของลูก สาม. ใช้คำว่ายัง เมื่อเจอความล้มเหลว ให้พูดว่า ฉันยังทำสิ่งนี้ได้ไม่ดี แต่ฉันจะพยายามเรียนรู้มัน การเพิ่มคำว่ายังเป็นการเปิดประตูสู่การพัฒนา สี่. ยอมรับความผิดพลาด เรียนรู้ที่จะมองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ Mindset ของคุณคือพิมพ์เขียวของชีวิตคุณ คุณเลือกได้ว่าคุณจะใช้พิมพ์เขียวแบบปิดตาย หรือแบบเติบโต วันนี้หวังดีเสมอ Channel ขอฝากให้คุณลองเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนคำพูดในใจของคุณวันละนิด เพื่อเปิดทางให้ชีวิตของคุณเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ